สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ครับ บรรยากาศนะครับ มากินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งครับ ได้หยังกินน้อ ต้มยำไก่พี่น้อง ต้มยำไก่ ต้มยำไก่แซ่บๆ สีสันรสชาตินะครับ พอได้ เป็นตาเผ็ดพี่น้อง ไก่นะครับ ไก่บ้าน อร่อย ผัดผัก ผัดผักหน่อยๆ ครับพี่น้อง ปิ้งไก่ กุนเชียง กะเพราเด้อ มีน้ำพริกกับกะเพรา แซ่บๆ ครับ มาครับ มากินข้าวเที่ยงกัน แซ่บๆ ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ มื้อนี้ครับ เมนูจัดจ้าน ไก่กับไหม้พี่น้อง กุนเชียงกะทอด ไหม้ก็อร่อยพี่น้อง แซ่บๆ ครับ แซ่บคือเก่า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ กินข้าวแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ เป็นกำลังใจให้กัน เมนูอีสานบ้านเฮา ผัดผัก ต้มไก่ กุนเชียง ปิ้งไก่ เอา ยังมีปิ้งเนื้อหมูพี่น้อง ปิ้งเนื้อหมู แซ่บๆ ครับ คักคักคัก ไปแล้วครับ ขอบพระคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ